โอเคครับผมก็มาอยู่กับผมนะคะ Mundude สามสี่ห้า นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นฉีให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็พร้อมกับ วิธี combo นะครับ เราจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าเป็นเป็นฮีโร่ยอดฮิตในการไต่ rank ก็ว่าได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ยอดฮิตเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปไวๆแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไป อันนี้ก่อนละกัน ลอง skill วิธี combo ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ที่ผมแบบชอบ combo นี้แล้วไปใช้เล่นแล้วมัน work นะครับ เดี๋ยวหาฉีก่อนเอ่มโอเค อยู่สลึกเลยอยู่สล่างเลยนะครับ
My punches are faster than lightning.
flicker นะฮะฉี offlane เอา flicker มานะครับ บอกเลยว่า flicker นี่แหละคือตัวพลิกเกมเลยพลิกเกมแบบโคตรจะดีฮะ แต่ก็ต้องใช้คล่องๆนะ ถ้าใครผมว่า main ลิกเตอร์ผมว่าน่าจะเล่นได้นะครับ ใครเป็น main ลิกเตอร์แบบ flicker งัดฉีมันก็คล้ายๆกันนะฮะ skill หนึ่ง flick skill หนึ่ง flick ครับ อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวเรามาลองกัน พร้อมกับวิธี combo นะครับ up level ให้เต็มก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไปไวไปไวไปไวๆครับ ไปแบบพริ้วๆฮะ อ่ะเอาเงินหน่อยละกันนะครับ เน้นรวยเน้นรวยฮะโอเค เดี๋ยวให้ให้เขาเป็นอมตะก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายครับ เดี๋ยวเขาตายฮะ เอ้ยหยุดหยุดหยุดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หยุดอันนี้โอเค อ่า ประมาณนี้นะเพื่อนๆ อืมก็คือ skill หนึ่งฉี่ก็จะแบบอย่างเงี้ยกระเด้งนะครับผลักสไลด์ไปเดี๋ยวเราลด cooldown แล้วพร้อมกับ stun ด้วยนะ
Sometimes life is difficult.
ติด stun ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วิได้นะครับ แล้ว skill สองของฉีคือลดเกราะนะครับ สังเกตตอนนี้เกราะแบทแมน สี่ร้อย ใช่ไหมครับเพื่อนๆ อ่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะลดประมาณ สามร้อย นะ ถ้าโดนเต็มๆนะครับ โดนเต็มๆ อ่ะเหลือหนึ่งร้อยเห็นไหมเพื่อนๆ เกราะแบทแมนเหลือหนึ่งร้อยนะครับ ลดไปสามร้อย skill สอง บอกเลยว่าของโคตรดีฮะ skill สอง ต้องอัพนำอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนะ เกราะแบทแมนตัวนี้สี่ร้อยนะครับ นี่นะครับ เรา skill สองแล้วเกราะตึบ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 เหลือหนึ่งร้อยฮะ บอกเลยว่าบางกรอบบางมากๆฮะ โอ้โห เดี๋ยวเราผลักไปใกล้ๆขื่อก่อน
I don't care for fame.
แล้วกัน อ่ะ ถ้าเราผลักไม่โดน มันจะเป็นเหมือนผลัก เอาไว้ใช้หนีใช้ทำจังหวะให้เพื่อนก็ได้นะ ผลักไปหาเพื่อน กรณีแบบว่าไม่มีขื่ออะนะครับ แล้วก็แต่ถ้าผลักติดขื่อก็จะสตันนานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราลองผลักใหม่ ตึบ ก็เอาเป็นว่านานนะ แต่ไม่รู้กี่วินะครับ ตีเป็นนานแล้วกัน ตีเป็นนาน เราผลักออกไปก่อน ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ เอ้ย เอาออกอีก โอเค อยู่ตรงนั้นแล้วกันนะครับผม ที่ผมชอบใช้ combo ของฉีนะครับ จะแบบว่าอ่ะสมมุติดักพุ่มแบทแมนเดินมาใช่ไหม ก็ skill หนึ่งก่อน ต่อด้วย ulti ปึ๊บ skill สองตึบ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 ต่อยต่อยปึ๊บต่อยต่อยตาย ตายแน่ๆครับ ยังไงก็ตายอะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเอาแบบเร็วๆนะครับ ตึบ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 นะตึบตึบประมาณนี้นะครับ combo มันก็ประมาณนี้ เอาแบบไวๆนะครับ ส่วน combo ต่อไปนะครับ skill หนึ่ง flick
Family first.
นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้คือแบบโคตรอภิมหาอันตรายของฉีเลยเมื่อฉีมี flicker นะครับ คือต้องระวังเลยนะครับ flicker ของฉีนี่คือแบบตัวพลิกเกมได้เลยครับ ก็ skill หนึ่ง flick นะคล้ายๆลิกเตอร์เดี๋ยวผมลองดูนะครับตึ๊บอ่ะเห็นไหมประมาณนี้ตัวกระเด้งครับตัวกระเด้งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบทแมนออกมาก่อน ออกมาก่อนออกมาก่อนอ่าอย่างนี้นะเพื่อนๆตึ๊บอ่ะตัวกระเด้งใช่ไหมก็ combo คล้ายๆกับอันเดิมเลยแต่แค่เรา skill หนึ่ง flick แค่นั้นเองนะครับแบบต่อระยะนะไกลมากครับผมบอกเลยว่าโคตรไกล
Sometimes a fight beats an argument.
เห็นไหม ไกลจะจัดอะอยู่ประมาณนี้นะครึ่งครึ่งของพุ่มอ่ะจึ๊บอ่ะหายเข้าไปในพุ่มเลย ไกลไหมโอเคไกลนะโอเคเดี๋ยวลอง combo เลยแล้วกันนะครับผมเอาแบทแมนอยู่ตรงนั้นนะสมมุติอยู่กันประมาณสี่ตัวแล้วกันเราจะ skill หนึ่งผลักสี่แบบหล่อเท่จินตนาการกันเอาเองโอเคครับมาแล้ว
Sometimes
ตึบ
must.
ปักตึบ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 ต่อยต่อยตายครับยังไงก็ตายครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเราไปไวกันนิดนึงครับเพื่อความไม่เสียเวลาครับโอเคเราจะไปดู rune item พลังแฝงกันต่อเลยนะครับที่ผมชอบใช้ลง rank ประจำประจำนะครับผมโอเคก็ส่วน item ผมเป็นสายแบบว่าชอบลุยชอบแคมป์ชอบลุยเดี่ยวอะเอาเป็นว่าแบบสายห้าวอะอืมแบบสายลุยเดี่ยวนะครับก็จะเป็นรองเท้ากาซีโบเคนโอมิงอาร์มดับแดงนะครับส่วนชิ้นเนี้ยคือถ้าเราแบบชอบ damage จัดๆก็เป็นคิก็ได้ครับแต่ใครไม่ชอบก็เป็นของกันทอยหรือว่าล็อกชิวก็ได้ล็อกชิวก็โอเคอยู่นะครับถือว่าไม่น่าเกลียดฮะชิ้นสุดท้ายคือมันเป็นตายเกิดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับฉีหรือว่าใครจะแบบสาย sup แบบยืนค้ำไฟลดเกาะให้เพื่อนจัดการ damage ให้ผมว่านะเอจิตก็โอเคนะครับเอจิตแบบเป็นสายแบบยืนค้ำไฟลดเกาะทำจังหวะให้เพื่อนอันนี้โอเคแต่ส่วนตัวผมผมชอบแบบลุยลุยเดี่ยวฮะแบบแคมป์พุ่มดักฆ่านะครับประมาณนี้ฮะที่ผมแบบชอบเล่นนะครับก็คือ damage นะครับโอเคส่วนรูที่ผมชอบใช้ก็ เจาะเกาะห้อยคีฮะก็คือ Onslaught Onslaught แล้วก็ cri ฮะอันนี้คือเป็น rune ที่ผมแบบใช้แล้วมัน work เอาไปเล่นแล้วมันชนะบ่อยนะครับก็คือ เจาะเกาะคี Assassinate สิบ Dragon Claw นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบจะเล่นเป็นสปิริตก็ได้นะครับสปิริตดูดเลือดหรือว่า บางคนเขาก็เล่นคีล้วนคีสิบหก Awake ก็มีนะครับเจาะเกาะ เจาะเกาะผสม Awake อันนี้ก็มีคนเล่นนะครับแล้วแต่ชอบอันนี้เราชอบแต่อันนี้คือส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะแบบชุดเดียวตายนะครับแบบโซโล่ดักพุ่มฆ่าอะไรแบบทีเดียวไปหวันอะไรประมาณนั้น นะครับผม โอเคแล้วก็ส่วน พลังแฝงนะครับของฉีก็ผมใช้ประจำ อันนี้เลยครับ Curse of Death นะฮะ หรือว่าใครไม่ชอบแบบ เป็นอันนี้ก็ได้ Devil ครับแบบ ulti เสร็จต่อยต่อยตามไป skill หนึ่ง ต่อยต่อยอีกทีก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วน ใครจะชอบเป็น damage หรือว่า เลือดเด้งเวลาฆ่าเวลา assist อันนี้ก็ได้ครับผมแบบผมว่าเหมาะสำหรับแบบค้ำ fight อันนี้คือเหมาะมากนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นแบบค้ำ fight อันนี้ก็ก็เหมาะนะแบบฟื้นฟู เอช พี แต่อย่างที่บอกฮะผม สายลุยเดี่ยวฮะ สายลุยไม่คุยเยอะครับผมอ่าดักแคมป์พุ่มแบบอันตรายอย่างเงี้ยคือใครผ่านมาคือหัวแตกคอขาด โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับฉี่นะครับ วิธีการเล่น rune item พลังแฝงประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ โอเคครับผมรอบนี้ผมก็เจอเด็กต้า offlane นะฮะ น่าจะสู้ได้อยู่นะครับน่าจะพอสู้ได้นะครับ
Welcome to Arena of Valor.
ก็อัพสองนำนะทุกคน เคร
Prepare to engage.
ตึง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 
I must carry on my ancestors' legacy.
หิวครับหิวกล่องหิวกล่อง ฉีเจอเด็กตราครับ โอ้ยแรงแรงแรง แรงเหมือนกันแรงเหมือนกันนั่นเนี่ย แรงเหมือนกันนั่นเนี่ยเจ้า เจ้าเดตรา โอเคเราก็ให้เขาได้ใจไปก่อนนะครับ
Sometimes a fight beats an argument.
ตึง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  อืม ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นฉี่เจอเด็กต้าสักเท่าไหร่นะ
Sometimes life is difficult.
โอเค เดี๋ยวเรารอสี่ก่อน ไม่จำเป็นต้องฝืนไปฝืนแบบสู้กับเจ้าเด็กต้านะครับผม ถ้าเราแบบฝืนไปเราก็ไม่มีเลือดไปเล่นกับเพื่อนนะ
Family first.
ลดเกาะอิลดอร์เรียบร้อยอะตายครับ บางจัดโดนลดเกาะเต็มๆขนาดนี้ โอเคก็พยายามมาเติมไฟเพื่อนบ่อยๆนะครับ offlane นะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะสำหรับ offlane แบบเติมไฟนะครับ เรายิ่งมาเติมไฟเพื่อนบ่อยโอกาสที่จะชนะเกมนั้นมีเยอะครับผมบอกเลยมีมีสูงมาก
I must carry on my ancestors' legacy.
โอเค ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆรถเกาะรถเกราะ อันติรถเกราะคือบางบางทุกตัวถ้าโดนฉีดรถเกราะโอเคครับ เดี๋ยวประมาณสิบวิเราก็จะมีอันติแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้เด็กต้าเขายังไม่สี่ไง ผมเลยแบบว่ามั่นใจว่าได้แน่นอน
Sometimes a fight
ตาตาบินปะเนี่ย
beats an argument.
โอเคครับเด็กต้าหายนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้โห คือคิดเยอะไปหน่อยอ่ะ ในใจก็จะเอาอิลดอร์ครับต้นไม้มันก็จะตาย อันนี้คือผมคิดเยอะไปหน่อยโอ้โดน shutdown เลย
Me now ho nathaparin, Evalbanin.
คิดเยอะคิดเยอะครับ คิดเยอะก็ไม่ดีครับ จริงๆถ้าเราตัดสินใจปุ๊บคือเราต้องจัดเลยนะครับถ้าคิดเยอะก็จะเป็นแบบผมแล้วครับโอเคเขาจะเอาป้อมบนละ
Your tower has been destroyed.
Sometimes life is difficult.
โอ้เสียดายนี่อันนี้คือผมคิดเยอะอีกแล้ว
Enemy onslaught.
คิดเยอะอีกละคิดเยอะอีกแล้วนะครับผมโอเคครับประมาณนี้
Defeated an enemy.
ไหวปะเนี่ยเพื่อน <laughs> ทีมผมเนี่ย
Double kill.
เดี๋ยวตั้งใจเล่นนิดนึงครับ ขอตั้งใจเล่นแป๊บ
Enemy bloodbath.
แอบตึงนะเนี่ยทีมเขาเดือดอยู่ ต้องต้องตัดอิรันดอร์แล้วครับ รู้สึกว่าเป็นตัวปัญหานะครับอิรันดอร์ตอนนี้ เราเสียป้อมไปแล้วด้วยนะครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
อันตินะครับ เด็กตราอันติไปแล้ว โอเค อู้แต่ข้างล่างเรายัง ไฟกันอยู่
An enemy has been defeated.
โอ้สวยเพื่อน ขอโทษน่ะ คิดว่าไม่เล่น คิดว่า คิดว่าเพื่อนไม่เล่นแล้วนะครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ตอนนี้เราเสียเปรียบที่
Family first.
ที่ป้อมนะครับ ป้อมเราหายไปแล้วหนึ่งไม่แน่ใจว่าเด็กต้าเขาอันตินี้คือนานหรือเปล่า แต่อันติผมน่าจะมาก่อนเด็กต้านะ ถ้าเดาไม่ผิด
Your team has destroyed a tower.
โอเค ถ้ามีจังหวะ
I must carry on
ตัดคลิปได้ก็ดีนะครับทุกคน
my ancestors' legacy.
ตัดคลิปป่าเขาตัวเล็กตัวน้อยครับ เอาหมดฮะ เน้นรวยเราเน้นรวยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เขาไฟกันอยู่ เดี๋ยวเราเอาป้อมก่อนนะครับ เพื่อนเราดึง
An ally has been defeated.
ดึงไฟให้อยู่นะครับ เด็กต้าน่าจะอันติแล้วนะ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ดักเอลดอร์ก่อนนะครับ อุ้ย หัวนี้ผลักพลาดมาก ผลักแบบพลาดจัดๆโอเคครับ
Double kill.
ได้อยู่ ได้อยู่ ก็คนเรามีพลาดนะครับ คนเรามีพลาดทุกคนฮะ ใครก็อย่าเพิ่งไปว่าครับ ใครที่ skill พลาด เอ้ย อย่างฟอร์เรนปาดอกไม่โดนอะไรเงี้ย คือส่วนมากคนเขาจะแบบ เฮ้ย ดอกว่าว อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ไก่ดอกว่าว คือมัน มันก็ไม่ต่างจากแบบซาต้าบินไม่ขึ้น หรือว่าสลิมปาหอกไม่โดน
An argument.
หรือว่าวันเดอร์ ulti ว่าว หรือว่าเกี่ยวไม่โดน มันเหมือนกันแหละครับ มันคนเรามันมีพลาดอยู่แล้วนะครับ <laughs> อันนี้คือเก็บ อันนี้เก็บกดหรือว่าระบาย เก็บกดล้วน
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ๆ อื ม ตรงกลางน่าเล่นมากๆ เออซาต้าเป็นอุ้ยสวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
หวีลี่กูดครับ
Double kill.
สวยจัดจัดตามครับตามต้องตายแน่นอนอินดอ
Triple kill.
เฮ้ยอินดอกลับไปทางนู้นสลิมกดเกิดเหรอ
Shut down.
โอเคเดี๋ยวเราไปทำเว็บเลนก่อนนะครับ
I must carry on
ยังเอา ป้อมไม่ได้นะสลิมกดเกิด
my ancestors' legacy.
ค่อยๆเล่นนะครับผมโอเคอยากจะดักฆ่าใครสักคน สลิมน่าจะมานะ
Sometimes life is difficult.
หนูริมหนูริมเฮ้ยไม่ใช่หนูริมเป็นหนูซาต้าครับเป็นคุณหนูซาต้าฮะแต่คือแบบในแมปมันหายหมดน่ะเฮ้ยโอ้โหไกลเกินโอ้ไม่ติดคือเฉยเลยถามจริง
Sometimes a fight
Bloodbath.
ทีเดียวขอทีเดียวได้ปะล่ะ
Kill.
อุ้ยโดนต้นไม้ตบโอ้โหโดนต้นไม้ตบบ้องหู
An enemy has been defeated.
โอ้ยเสียดายซาต้ามากๆเพื่อนๆจริงๆผมควรได้ซาต้าด้วยนะเอาตรงๆแต่คือแบบคือแม่งคือติดให้หน่อยได้ไหมเพื่อนมันไปติดแบบบนๆนิดนึงอ่ะ
Down.
<laughs> ไม่คิดมันติดก็จริงนะแต่แบบมันไปไกลอ่ะมันไปติดคือไกลอ่ะคือลึกไปติดคือลึกนะครับ
Keep an eye on the enemy Sage Go on my way. Keep an eye on
อืม
Horen E Wing.
Slayer.
ตอนนี้คือต้องเอาป้อมกลางออกนะถึงจะเล่นง่ายนะครับผมป้อมกลางนี่คือสำคัญมากถ้าเราได้ก่อนนี่คือได้เปรียบเลยเกมได้เปรียบทันทีถ้าได้ป้อมกลางทำเว็บเลนบนแป๊บนึงนะเพื่อนเอา dark
You handle this!
โอเค
But right now, I need to feed my family.
ใจเย็นเด้ อใจเย็นเด้อ ตึงแอบตึงนิดหนึ่งอันนี้คือผมกด solo rank มานะครับเกมก็ค่อนข้างตึงนิดนึงไม่นิดหรอกเยอะ <laughs> เยอะเลยเอ่มทำเป็นเดินแบบ
I must carry on my ancestors' legacy.
โอ เคมีตัวนะครับ คือเราเดินแบบเดินหลอกก็ได้นะเหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้าเงี้ยแบบเหมือนเช็คอ่ะทำเป็นเดินหลอกเข้าพุ่มโอ้ช็อตนี้ถ้าผมมี flick นะสบายพูดเลย
An ally has been defeated.
อืมพยายามค้ำให้เพื่อนอยู่นะเข้าเลยไม่ได้ครับคีปมันหมดอยากจะเข้านะแต่กลัวเข้าไปโยนอ่ะ <laughs> อยากจะเข้านะแต่กลัวเข้าไปโยนเอ็นดอร์กดเกิดนะครับผมเคสิบวิผมมีฟิกอืมเป้าหมายเราคืออินดอร์ครับเต้าอินดอร์เฮ้ยเอากลางออกก่อนเออสวยเพื่อน
Destroyed a tower.
เป้าหมายเราคือไอ้เต้าอิรันดอร์ครับโอ้ยตาต้าบิน
An enemy has been defeated.
โอเคครับ
You have defeated an enemy.
เป้าหมายเราครับเราตัดตัวหลักไปแล้วนะตัวสำคัญทีมเขา ก็มันเป็นตัวพลิกเกมนะ สำหรับ
Team has destroyed
สำหรับฟิกฟิก ulti ของฉีคือสามารถพลิกเกมได้สามารถตัดตัวสำคัญไปได้อะ
Has been defeated.
ตัดเสาหลักของทีมไปได้หนึ่งตัวนะครับทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะ โอเค ป้อมครับดันป้อมดันป้อม
Team has destroyed a tower.
สวย ครับ ดูดเลือดดูดเลือด
An enemy has been defeated.
Sometimes life is difficult.
โอเค
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยตัดไม่ติดคือโอ้โห จะผลักให้ติดคือป้อมนะแล้วผมก็สไลด์หนีออกมานะครับ อันนี้พลาดอันนี้พลาด
Have been defeated.
โอเค ก็เกมนี้
Legendary!
อืมผมออกเป็นไอ้นี่ดีกว่านะ
An ally has been defeated.
ลดความเร็ว โจมตีดีกว่านะผม คืออีนดอร์กับสลิมมันตีเร็วมากนะถ้าเป็น late game ออกโล่มาก็ดีครับ ไม่รู้ว่าจะออกไปล็อกชิลดีวะเพราะว่าซาต้าก็ค่อนข้างแรงนะล็อกชิลดีกว่า ได้เลือดด้วยนะครับ
Ning Chung Horen E Wing.
สวยอีเดนดอร์ตายครับเดี๋ยวทำเว็บกลางให้เพื่อนก่อน
I don't care
สวยครับ
but right now I need to feed my
โอ้ซา ต้าตายเรียบร้อยฮะ ก็น่าจะจบเกมได้เลยนะครับเหลือแค่สลิมตัวเดียว สิบสามวิมี ulti ครับ อยากจะ skill หนึ่ง flick ulti ใส่หน้าเธอจังเลยครับ อยู่ไหนเออน้องลิมหนูลิมปิดจุงเบยเรียบร้อยไม่ต้อง ulti ตายครับบางจัด <laughs> โคตรบาง โอเคก็ จี จี ครับผม ประมาณนี้แล้วกันครับวิธีการเล่นฉี่ผมบอกเลยว่า เอาไปใช้กันได้นะทุกคน เก่งตัวมันเก่งจริงอันนี้ผมแนะนำเลยฉี่ offlane เอาไปแบบ ชนะเลนได้หลายตัวนะผมว่า แทบจะทุกตัวเลยดีกว่า <laughs> แทบจะชนะเลนทุกตัวเลยดีกว่า offlane นะครับ โอเคครับผม ก็ทีมเล่นกันดีด้วยนะผมสุ่มมาเจอทีมเล่น
Show you the ways of the
ส่วนมากกดโซโล่จะเจอแบบว่าแย่งเลนกันโยนเกมด่ากันเองในทีม อันนี้คือผมสุ่มมาเจอดีนิดนึงโอเคกดไลค์ครับกดไลค์ให้เพื่อนหน่อย เล่นดีเล่นดีทุกคนครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ ฉีนะครับผมก็มีพลาดนะครับ คนเรามันมีพลาดอยู่แล้วนะ ไม่มีใครเล่นแบบ perfect ทุกเกมครับ มันมี skill พลาดกันอยู่แล้วทุกคนนะครับ โอเค ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับ ทางด้านของฉีนะครับ ประมาณนี้ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าใครเข้ามารับชมก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับผม